เพื่อนบ้านที่เป็นพลเมืองดีเนี่ยเขาสุดทนแล้วนะคะเห็นผู้ชายคนนี้เนี่ยก่อเหตุทำร้ายทุบตีแม่ของตัวเองป้าของตัวเองซึ่งเป็นหญิงชราสองคนสติไม่ดีด้วยนะคะบางทีเมียซึ่งเป็นลูกสะใภ้ก็ช่วยกันทำร้ายด้วยเพียงเพราะไม่พอใจที่คนแก่เนี่ยปัสสาวะอุจจาระเรี่ยราดนะคะแล้วก็ล็อกกุญแจกักขังไม่ออกไปไหนล่าสุดหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งเข้าไปช่วยเหลือแล้วค่ะ
ห้องน้ำมาทำถึงไม่ยอมเชื่อเป็นอะไรฮะ บอกว่าเยี่ยวเยี่ยวห้องน้ำโน่นนะเยี่ยวห้องน้ำโน่นนะ
เนี่ยค่ะคือลักษณะถ้าดูมุมกล้องเนี่ยต้องบอกก่อนว่าเป็นการแอบถ่ายนะคะและเป็นช่วงจังหวะที่ผู้ก่อเหตุเนี่ยใช้ไม้ทุบตีแม่แท้ๆของตัวเองกับป้าของตัวเองซึ่งอย่างที่บอกว่าทั้งสองท่านเนี่ยเป็นผู้สูงอายุนะคะ
ครับ อา แต่ทีนี้ถ้าคุณผู้ชมได้ยิน ได้ยินเสียงเนี่ย เสียงแบบนี้ดิ โอ้ นอกจากภาพแล้ว มันมีเสียงที่แบบคนแก่ร้องขอ
ค่ะ
ร้องไห้แบบฮือๆอยู่อะค่ะ
ความช่วยเหลืออยู่เออฮือๆ ๆ ๆ อย่างเงี้ย
ร้องโอดโอยเลยเนี่ยค่ะแล้วเป็นแบบนี้เกือบทุกวันชาวบ้านถึงเอ๊ะต้องทำอะไรสักอย่างแล้วนะคะด้วยการถ่ายคลิปนี้เป็นหลักฐานเหตุการณ์เกิดขึ้นที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งย่านบางบัวทองที่จังหวัดนนทบุรีนะคะโดยล่าสุดคุณกันจอมพลังพร้อมฝ่ายปกครองอำเภอบางบัวทองตำรวจสภ.บางบัวทองและพัฒนาสังคมจังหวัดนนทบุรีค่ะไปเพื่อช่วยเหลือหญิงชราทั้งสองคนโดยพบว่าบ้านนี้ค่ะถูกล็อกกุญแจจากด้านนอกแล้วสภาพคนแก่เนี่ยเนื้อตัวเห็นไหมคะเขียวช้ำไปหมดเลย
ครับ
ท่านนั่งอยู่ที่หน้าบ้านนักข่าวพยายามจะสอบถามแต่ทั้งคู่เนี่ยไม่สามารถพูดคุยได้ท่านหนึ่งมีอาการผิดปกติส่งเสียงร้องโหยหวนตลอดเวลาคาดว่าอาจจะสติไม่ได้สมประกอบด้วยนะคะทีนี้พลเมืองดีก็เล่าให้ฟังบอกว่าบ้านนี้มีคนอาศัยอยู่สี่คนก็คือหญิงชราสองคนนี้
ครับ
และกลางวันก็คือประตูจะปิด
แล้วก็ลูกชายและลูก
ปิดอย่างเงี้ยค่ะ
แบบนี้
สะใภ้ซึ่งจริงๆเนี่ยจะต้องเป็นคนดูแลแต่
เขาเคยเขาเคย ป้าเขาเคยเอาเลื่อย
ครับ
กลับมีพฤติกรรมรุนแรงชอบทุบตีคุณยายทั้งสองคนในช่วงตีสี่ของทุกวัน
เลื่อยมาเลื่อยกุญแจนะ เกือบจะขาดแล้วนะ ทีนี้น้องน้องน้องเมียมันอยู่ตรงนู้น มันเดินมาเอาเลื่อยวันนั้นแกก็โดนอย่าง
ชาวบ้านบางคนบอกยังไม่ทันจะตื่นเลย
ครับ
อย่างแรง
แต่มาละได้ยินเสียงลูกชายตะโกนด่า
ขณะแกเลื่อยเช้าเย็น
และกลางวันก็คือประตูจะปิด
ทอแม่ด้วยถ้อยคำ
ปิด
แบบนี้
หยาบคายลูกสะใภ้ก็ไม่ห้ามแถมบางทีช่วยด่าเพิ่ม
อย่างนี้แหละค่ะเขาเคยเขาเคย ป้าเขาเคยเอาเลื่อยเลื่อยมาเลื่อย
ครับ
ไปด้วย
กุญแจนะ
บางวันไม่ได้ด่าเฉยๆลงไม้ลงมือเลยค่ะทุบตีจนคุณยายสองคนเนี่ยส่งเสียงร้องโอดโอยด้วยความเจ็บปวดนะคะ
เกือบจะขาดแล้วนะ ทีนี้น้องน้องน้องเมียมันอยู่ตรงนู้น มันเดินมาเอาเลื่อยวันนั้นแกก็โดนอย่างอย่างแรง ขณะแกเลื่อยเช้าเย็นเย็นไม่เชื่อถามแถวนี้บอก
ครั้งที่รุนแรงที่สุดชาวบ้านบอกว่าเห็นลูกชายกับลูกสะใภ้
ดังไปถึงปากซอยอ่ะเสียง
และกลางวันก็คือประตูจะปิด
เอาด้ามไม้กวาด
ปิดอย่างนี้แหละค่ะ
แบบนี้
ฟาดคุณยาย
เขาเคยเขาเคย
จนมีแผลตาม
โอ๊ย
ป้าเขาเคยเอา
ตัว
ครับ
ทีนี้เนี่ยทั้งสองคนพอด่าคุณยายเนี่ยก็จะวนมาที่เรื่อง
เลื่อยเลื่อยมาเลื่อยกุญแจนะ เกือบจะขาดแล้วนะ ทีนี้
การขับถ่ายเรี่ยราด
น้องน้องน้องเมียมัน
ครับ
นะคะ
อยู่ตรงนู้น
แล้วทำแบบนี้รุนแรงแบบนี้มาสามปีแล้ว
มันเดินมาเอาเลื่อยวันนั้นแกก็โดนอย่างอย่างแรง ขณะแกเลื่อยเช้าเย็นเย็นไม่เชื่อถามแถวนี้บอก
แล้วคุณยายทั้งสองคนเองก็เคยค่ะเอาเลื่อยนะคะ
ดังไปถึงปากซอยอ่ะเสียงเลื่อย
นั่งเลื่อยกุญแจทั้งวันเลยเพื่อจะได้มีโอกาสออกมานอกบ้านกับเขาได้บ้างแต่
เลื่อยเลื่อยแม่เลื่อยกุญแจ
แล้วอยู่อย่างนี้เขาเขากินข้าวกินน้ำอะไรยังไง
ก็ทำไม่สำเร็จค่ะ
แรกๆเลยลูกสะใภ้มันจะตีมันจะเอาไม้กวาดตีแล้วก็ด่า หลังๆนี่ลูกโล่เองโทษโทษลูกสโลเองไม่ต้องลูกสะใภ้ละลูกชาย
และกลางวันก็คือประตูจะปิดแบบนี้
ปิดอย่างนี้แหละค่ะเขาเคยเขาเคย ป้าเขาเคยเอาเลื่อยเลื่อยมาเลื่อยกุญแจนะ เกือบจะขาดแล้วนะทีนี้น้องน้องน้องเมียมันอยู่ตรงนู้นมันเดินมาเอาเลื่อยวันนั้นแกก็โดนอย่างอย่างแรง ขณะแกเลื่อยเช้าเย็นๆไม่เชื่อถามแถวนี้บอก ดังไปถึงปากซอยอ่ะเสียงเลื่อยอ่ะ
โหคิดดูสิคนได้ยินกันทั้งซอยอ่ะอยู่ปากซอยยังได้ยินยายเอาเลื่อยอ่ะเลื่อยกุญแจที่ล็อกไว้อยากหนีอ่ะทีนี้แต่ชาวบ้านเองไม่มีใครกล้ายุ่งอะค่ะชาวบ้านอ้างว่าลูกชายกับลูกสะใภ้ของคุณยายชอบด่าทอชาวบ้านชาวบ้านเขาก็กลัวจะไม่ปลอดภัยทีนี้ปลัดอำเภอบางบัวทองยืนยันจะดูแลความปลอดภัยให้นะคะพร้อมชื่นชมพลเมืองดีที่ช่วยแจ้งเรื่องเข้ามาช่วยเหลือคุณยายทั้งสองคนขอบคุณที่ไม่นิ่งดูดายแต่ก่อนหน้านี้ที่เจ้าหน้าที่เข้าไปเนี่ยยังไม่สามารถเปิดประตูเข้าไปช่วยเหลือคุณยายได้เนี่ยคุณกันจอมพลังก็เลยพยายามจะติดต่อไปที่ลูกชายแล้วก็ลูกสะใภ้ของคุณยายว่าเออให้กลับมาเปิดประตูหน่อย
ครับ เออ
เนี่ยค่ะ
ล่าสุดนะคะนายหลักฉัตรค่ะก็คือลูกชายของคุณยายเดินทางกลับมาที่บ้านนะคะแล้วบอกว่าหญิงชราสองคนคือคุณแม่อายุ แปดสิบ ปีกับพี่สาวของตัวเขาเองอายุ หกสิบ ปีไม่ใช่พี่สาวแม่อ่านะคะเป็นแม่กับพี่สาวของเขาก็ยืนยันค่ะว่าที่ผ่านมาดูแลแม่และพี่สาวเป็นอย่างดีทีนี้ตอนกลางวันต้องล็อกบ้านเพราะว่าทุกคนออกไปทำงานจะวางข้าวแล้วก็น้ำเอาไว้ให้ผู้สื่อข่าวก็ถามบอกว่าทำไมไม่พาแม่กับพี่สาวเข้าไปอยู่ในบ้านนายหลักฉัตรให้เหตุผลว่าบริเวณหน้าบ้านอยู่ใกล้กับห้องน้ำมากที่สุดตัวเขาจะซื้อเตียงมาปูนอนให้ก็ไม่ยอม
ครับ อืม ครับ
ยอมรับนะคะว่าเวลากลับจากทำงานก็มีอาการเหนื่อยล้าอาจจะบ่นบ้างตีแม่กับพี่สาวบ้างเพราะว่าปัสสาวะเรี่ยราดค่ะต้องมานั่งตามเช็ดแต่เขาบอกว่าใช้มือตีเบาๆใช้ไม้ขนาดเล็กตีไม่รุนแรงอะไรค่ะ
ตีครับตีตีเตือนเขาไง บอกแม่เข้าน้ำนะอย่าทำเนี่ยผมเหนื่อยกลับมาเหนื่อยเหนื่อยงานพอไปเหนื่อยบ้านเหรอ เนี่ย
ใช้มืออย่างเดียว
บางครั้งใช้มือบางทีใช้มือคือไม้เล็กอะคือแต่แต่ไม่ตีไม่ตีตีไม่แรงตีแต่แต่เฉยคือว่าให้แกให้มีสติไงบอกแม่เข้าน้ำ
เอาทีนี้ด้านคุณกันจอมพลังนะคะก็เลยเปิดคลิปที่พลเมืองดีถ่ายเอาไว้ให้นายหลักฉัตรเนี่ยดู
ค่ะ
แล้วก็ถามว่าตีแม่กับพี่สาวแรงไปไหม
เออ เพราะว่าภาพมันค่อนข้างรุนแรงอยู่นะ
อ่า ใช่ในที่สุดเนี่ยเจ้าตัวเขาก็ยอมรับนะคะว่าก็ตีแรงจริงแล้วก็รับปากว่าจะไม่ตีอีกค่ะ
ไม่ใช่
พี่ตีแรงไหมพี่
อ่าตีแรงตีแรง
ตีแรงไหม
ตีแรงตีแรงครั้งตีอ่าตีแรง
ตีแรงนะ มีอีกไหม
ไม่มี
เหรอ
เออ
อันนี้ใช้อะไรตีครับเนี่ย
ไม้ไผ่ไม้ไผ่เล็กๆไม้ก้อยนี่ไม้หนามเนี่ย
ไม่ไผ่ เหรอไปพี่เลิกตีเขาได้ไหม
เลิกเลิกผมผมผมปรับผมว่าขอโทษแม่ผมจะเลิกตีนะ
เหรอ
จะหยุดตีแล้วคือว่าแต่เตือนแกว่าแม่เข้าน้ำเลยจะหยุดจะเลิกตีแล้วหยุด
พม.จังหวัดนนทบุรีนะคะก็ประเมินคุณยายทั้งสองคนก็พบว่ามีร่องรอยฟกช้ำตามร่างกายและจากการพูดคุยก็ยืนยันนะคะว่าคนในครอบครัวเนี่ยมีการใช้ความรุนแรงจริงเอาเบื้องต้นก็พูดคุยกับครอบครัวกับคุณยายทั้งสองคนนะคะก็ประสงค์ว่าจะให้คุณยายทั้งสองคนไปอยู่ในความดูแลของเจ้าหน้าที่
ครับ
ก็เลยพาคุณยายเนี่ยไปอยู่ที่บ้านพักคนชราจังหวัดนนทบุรีและเดี๋ยวจะมีการตรวจสุขภาพในลำดับต่อไปค่ะ
ค่ะ